ถามอะไรถามเข้ามานะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมก็เชื่อแหละป๋าคนจะถามมาเรื่องประเด็นของเจ้าคมเพชร กับเพชรรุ่งเรืองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีแหละครับ ที่ป๋าจะได้พูดถึงมุมมองคู่นี้ นะครับ คมเพชรกับเพชรรุ่งเรือง ป๋ามองยังไง คมเพชรหน้าผ่านหรือเปล่าครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ผมมองอันนี้ผมพูดตรง พูดในฐานะคนดูนะไม่ได้ติดเกี่ยวกับเรื่องจัดมวยเรื่องอะไรในฐานะคนดูว่า
ครับ ครับ
มวยคู่นี้มันที่จริงแล้วมันออกใครก็ได้นะ
อืม
พูดถึงอะ
ครับ
ทีนี้ลักษณะการที่ว่า หลักของกรรมการที่จะให้แบบ คนที่เล่นการพนันนะคือพูดตรงๆอะ
ครับ
ลักษณะนี้เขาส่วนมากก็จะให้เป็นไอ้คมเพชรส่วนใหญ่พอมาได้ยกหลังๆส่วนถ้ามองอาวุธและการให้คะแนนต่างๆนี่ผมก็ว่าเจ้า
อืม ครับ
อะไรเพชรรุ่งเรือง
เพชรรุ่งเรืองครับ
ก็ เขาได้ลูกนับไว้2 คะแนนนะเขาก็สามารถจะชนะได้ประกอบกับยก5พอดีจังหวะมาถอยมาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อันนี้มันอยู่ที่กรรมการที่ว่าจะพิจารณาแบบไหนอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
ถามว่าคนนั้นชนะคนนี้ชนะผมก็ <coughs> ถ้าผมจะอธิบายนะผมอธิบายง่ายๆนะ ยก2แพ้2คะแนนนะ
ครับ
ยก3ก็ได้คะแนน
อืม
ยก4ได้4แล้ว
อ่า
60-70%
ครับ
นะ ยังไม่ได้เต็มร้อยยก 5ก็ไม่ได้จนยกสัก
อืม
20-30% ก็
ครับ
ถัวเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ200คะแนนเต็ม200คะแนนเต็มนี่200มันก็น่าเท่ากันนี่อยู่ที่กรรมการจะพิจารณาว่า
อืม
จะให้แบบไหน
ครับ
นะ
ถ้าในมุมมองป๋าก็มองว่าคู่เนี้ย
ออกใครก็ได้
ออกใครก็ได้
ก็แล้วแต่ท่าน
เสมอก็ได้
แล้วเสมอสวยที่สุด
ครับอืม
แต่กรรมการช่อง7ผมก็ตำหนิอยู่เรื่อยนะเรื่องเวลานั้นทำไมถึงไม่ออกเสมอเพราะอะไรอ่ะ
อืม
คุณรู้ดีขนาดนั้นเลย <laughs> ผมก็พูดแรงๆนะคุณรู้ดีขนาดนั้นเหรอ
ครับ
นะว่าคุณไม่แน่ใจคุณก็เสมอไปมันก็เหมาะสม
ครับ
ใครจะมาว่าอะไรคุณขอให้มันเหมาะสมขอให้มันคู่ขี้เหมาะสมตามที่คุณดูไม่จะ
อืม
ไปคิดไอ้นู่นคิดไอ้นี่คิดเรื่อยเปื่อยไปคิดถึงคนน้องคนนี้บางทีก็จะต้องไอ้นี่ชนะไอ้นี่ชนะ
ครับ อืม
ไปคิดแบบนั้นมันก็จะทำให้เกิดปัญหาบ่อยนะพยายาม
อืม ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาดูทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม
อย่าไปฝักใฝ่ฝ่ายใดไม่ต้องฝักใฝ่เลยนะ
ครับ
ไม่ว่ามวยใครในกรในขอไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
นะผมก็บอกแล้วไง คนโห่ไม่มาคนด่าไม่มีอยู่แล้วยุคนี้ก็น่าจะตัดสินได้อย่างสบายใจนะครับ
ครับ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งป๋า
ครับ
อย่างเนี้ย ไอ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองได้นับยกสองแต่มันจะมีเคสแบบว่าโดนยำมาแล้ว
ครับ
สามยกโดนยำมาอย่างเดียวเลยราคาไปไกลแล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่โดนยำกลับมาได้นับยกห้าเนี่ย ใครจะควรจะเป็นชนะฮะ
ตัวที่โด โอ้
อ่า
ตัวที่กรรมการโดยมากเขาจะให้ไอ้ตัวมาได้ยก5เขาถือว่าเป็นบทสรุป
ครับ
ที่จริงแล้วมันก็ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ที่ยุคนี้สมัยนี้ก็รู้แล้วมันผิดเพี้ยนไปจาก
ครับ
ในสถานะของคนเล่นซึ่งส่วนมากคือถ้าพูดตรงๆก็เหมือนว่าคอยบีบกรรมการอยู่เรื่อยนะ
ครับ
คุณเฮไปเฮ จน
อืม
ไม่มีเสียงอย่างอื่นเลยยก5 ได้นับเนี่ย
ครับ อืม
เหมือนว่าได้ แต่พรสวรรค์อะไรมาสักอย่างต้องชนะแน่เลยเฮไปเจ้ากรรมการก็ทนไม่ไหวกูไปดีกว่ากูไปกับมึงดีกว่า
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้นะ
อืม
ที่จริงแล้วมันยังไม่ชนะหรอก
ครับ
มันต้องแพ้ด้วยเพราะ3 ยกมึงโดนนี่อย่างน้อยก็2 คะแนน
อืม
3 ยกที่ว่าย้ำใจนะให้อย่างน้อยก็2
ครับ
คะแนนมีแต่2 คะแนนกว่า
ครับ
พอคุณมาได้นับยก5ได้2 คะแนนแต่คุณกลับเป็นฝ่ายชนะ
อืม
นี่คือจุดอ่อนของคนเล่นกับกรรมการ
ครับ
ซึ่งส่วนมากก็จะ ทะเลถลายไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
กรรมการก็ตัดสินแบบเอาตัวรอดเหมือนกันบางทีพอเห็นเขาเฮแรงกูก็ไปดีกว่า
ครับ
กูไม่ไปเดี๋ยวกูจะโดนพวกมึงลุมด่ากูอีกอะไรเงี้ย
อืมอืม
นี่คืออิทธิพลของคนเล่น
ครับ
ซึ่งมาสร้างให้ปัญหาให้กับวงการมวยมากในเรื่องการตัดสินนะ
ครับ ครับ
พูดถึงอิทธิพลของคนเล่น
อืม นะครับก็ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับมีคนถามเรื่องการห้ามของกรรมการตัวบนคู่สาม
อ๋อครับครับ
นะครับป๋ามองยังไงคุณเนี่ยหลายคนบอกว่ากรรมการเนี่ยแยกไวไปหรือเปล่าจังหวะพรเสน่ห์ตีเขาแยกไวไปไหม
ก็มีเป็นบางจังหวะนะที่เขาเข้าไปเร็วเงี้ยอันนี้ก็บางคนก็ตัดสินใจ
ครับ
มันจังหวะจะเข้าพอนักมวยตีเขาก็จะไม่กล้าเข้า
ครับ
พอที่เข้าไปแล้วไอ้นักมวยตีกำลังตีอยู่ไปเข้าไปมันก็ต้องแยกไปตามจังหวะอันนั้นก็แล้วแต่จะมองผมจะไม่วิเคราะห์ตัวนี้แล้วอย่างฝากไปบอกถึงแฟนมวยทุกคนนะ
อืม ครับ ครับ
ไอ้นักมวยตัวนี้ไม่ใช่มวยของผมไม่ใช่มวยในไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ
ครับ
เพียงแต่เขามาฝากซ้อมไว้ แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับผมนะอะไรอะไร
อืม
คุณธรรมดาว่าคุณเสียคุณก็ไปตำหนินู่นตำหนินี่
อืม